ประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับ เรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะฮะ นี่ก็คือเป็นเคสศึกษาที่ดีนะครับ หลายๆ ครอบครัวนะ ฝากไว้แน่นะครับ คนสองคนเขาคุยกันเอง เขาจะคุยกันจบเองพี่น้องคะนะ พี่น้องป้องปายนะครับ บ่ต้องไปแนะนำ บ่ต้องไปบอก บ่ต้องกินนะครับ เผือกนะ บ่ต้องขุดขึ้นมากิน มันคันคอพี่น้องขา สุดท้ายแล้ว คุณจะเว้าความจริงขนาดไหน แต่ว่าคุณก็บ่รู้ว่าจริงอะไรจริงอะไรแท้แน่นอน คันคุณจริงนะฮะ คุณก็อย่าปิดเฟซหนีนะครับ เฮาต้องสู้ให้ถึงที่สุดว่าเฮาต้องคุยความจริงนะครับ ถึงแม้เรื่องของคุณที่จะเป็นความจริงนะครับ ก็บ่ต้องไปขุดให้มันบานปลายพี่น้องขานะ แก้วที่มันแค่ร้าวนะ บางเทื่อมันก็จะแตกระแหงก็ย้อนเพราะคนที่สาม เป็นหลายคู่แล้วพี่น้องนะ ฝากไว้แน่นะ ลูกเต้านะครับ ผัวเมียเฮาก็แนะนำในสิ่งที่ดี สิ่งมันบ่ดีอย่าเอามาเปิดเผย อย่าเอามาโพสต์ว่าพี่น้องขานะ จั่งใดก็ขอให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ